ไม่ยอมไปกินหญ้าที่อื่น ไม่ยอมไปกินหญ้าหน้าบ้านเลย จะมาวนกินแต่ผักเผือกในครัว มันจะมากินแต่แตงไทยกินมะม่วงในครัวของแม่เนี่ย ไม่ยอมไปเลยอะ หน้าบ้านมีหญ้าให้กินเยอะแยะไม่ยอมไปเลยอะ จะมาวนกินหาแต่ในครัวเนี่ย ถ้ามันหุงข้าวกินเองมันหุงไปแล้วเนี่ย ถ้ามันทำกับข้าวกินเองได้มันทำแล้วเนี่ย แป้งร่ำเนี่ย ไม่ไปไหนเนี่ยมันวนอยู่แต่กับครัวเนี่ย แม่บอกให้มันไปกินหญ้าหน้าบ้านมันก็ไม่ยอมไปวนอยู่นี่แหละ วนหากินอะไร หญ้าอยู่หน้าบ้านเยอะแยะไม่ยอมไปกิน ในครัวไม่มีอะไรให้กินก็มาวนอยู่อย่างนี้แหละ มาแล้ว แป้งร่ำ ไปหลังบ้านแล้ว ไปหลังบ้านแล้วหมด ละมุดแม่หมดแน่ๆ มันเดินมุดไปทั่วเลยเนี่ย มะกอกแม่ โอ้ย หมดต้นคักๆ บัดนี้ กินมะกอก โอ้ย ยังบ่นอบัดนี้ ไม่กินหรอกลูก ปะ ปะ มาเร็ว มาเร็ว มา มา เหลือไว้ให้แม่ขายมั่ง อย่าไปกินหมดนักเลย มาเร็ว แป้งร่ำ ปะ แม่พาไปเที่ยวไปเร็ว มาเร็ว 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 เอาไปเที่ยวก่อนเว้ย ไปเที่ยว มาเร็ว มาเร็ว หมด มะกอกพี่น้องเอ้ย หมดแล้ว หมดต้นแล้ว ไปใกล้มันก็ไม่ได้นะ มันจะวิ่งเอาหัวชนน้องมนต์เอาเนี่ย ถ้าไปห้ามไม่ให้มันกินนะ มันวิ่งเอาหัวชนน้องมนต์เลยนะเนี่ย มันห้ามมันไม่ได้เลยอะ หมด บ่ยัง บ่เหลือ แม่ไม่ได้ขายหรอก แป้งร่ำเป็นอย่างเงี้ยแม่ไม่ได้ขายหรอก แป้งร่ำอดกินแตงโมแล้วนะ ไม่มีตังค์ไปซื้อแตงโมให้แป้งร่ำกินแล้ว มันก็กินมะกอกแม่นะ แม่จะขายมะกอก เอาตังค์ไปซื้อแตงโมมาให้เนี่ย พอแล้ว มา มาเร็ว ไปไปไป พอแล้วลูก เหลือไว้ให้แม่มั่ง โอ้ยเนาะ พวงบักใหญ่หนึ่ง อีพ่ออีแม่เอ้ย นะ เบิด บ่เหลือ มะม่วงก็หมดต้นแล้ว เพราะแป้งร่ำ มะม่วงแม่เหลือไว้หน่อยนึงว่าเอาไว้ให้แม่กินหน่อยนึง แป้งร่ำกินหมดเลยไม่เหลือเลย กินมะม่วงหมดต้นไม่พอมากินมะกอกของแม่อีกแล้วทีเนี้ยดูนะพวงใหญ่ๆเลยนะ อร่อยไหมขโมยของแม่กินนะอร่อยไหม อร่อยไหม เออ โอ้ยอร่อยสุดๆไม่ต้องขายดอกกู ไปลูกปะมาเร็วมาเร็วมาเร็วไปแม่พาไปเที่ยวปะ มา แป้งร่ำ พอแล้ว มันหมดต้นแล้วพอแล้ว โอ้ยเนาะ มา พอแล้วลูกพอแล้วเหลือไว้ให้แม่มั่งมาแล้วมันหมดต้นแล้วพอแล้วมา ไปไล่มันก็ไม่ได้ไปไล่มันใกล้ๆวิ่งชนน้องมนเลยนะ เคยวิ่งชนน้องมนมาหลายครั้งแล้วที่น้องมนไปห้ามมันอะ มาลูกมามามาเร็วมาเร็ว ตีดูตีตูดคนกันนะเดี๋ยวหาไม้ตีตูดก่อน หาไม้ตีตูดแป้งร่ำก่อนเลย ไปเลย ไม้ตีไม้ตีไม้ตี ไปเลยพอแล้ว พอ ตีกันนะ บ่ย่าน ไม้อะไรเนี่ย ก้านดอกแก้วนี่เหรอวะ หยุด เลิกกินของแม่ โอ้ย <laughs> เลิกกินพอมาเที่ยวมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมามามา <laughs> มันหันหน้าสู้แล้วเนี่ยมันไม่ได้หันหน้าอะไรเลยนะเนี่ยมันหันหน้าสู้แม่แล้วเนี่ย มาเร็ว โอ้ยมันหมดแล้ว มาเร็วมาเร็ว ไปก่อนนะไปกินแตงกินแตงเร็ว มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เบิด เบิดแล้ว มากอกแม่เบิดแล้วบ่ยัง บ่ได้ขายดอก ไม่ได้กินไม่ได้ขายแป้งร่ำกินหมดแล้วหวดหมดแล้ว อดกินแตงโมเลยนะแป้งร่ำอ่ะ หันไปแล้ว <laughs> ไปทางโน้นละ เบิดต้นคักๆอีพ่ออีแม่เอ้ยบักกอกน้ำ คอย โลละ20 บาท โลละ20 บาทไปอยู่ในท้องแป้งร่ำแล้วเบิดแล้ว ไหนนะ ไปไหนนะ อยู่นี่ แป้งร่ำ ตาเอ อยู่นี่ <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งนะเอาวิ่ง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  เอาวิ่งวิ่งวิ่ง มันชอบกินหญ้าตรงนี้นี่หว่ามานี่มาเร็วมาเร็ว มา ต้องหลอกล่อให้มันออกจากสวนหลังบ้านไม่งั้นนะหมดมีอะไรก็หมด ดอกลำไยมันก็กิน กินดอกลำไยของแม่หมดเลย ดอกลำไยก็กิน ถั่วก็กินจนจะหมดต้นแล้วถั่ว กินถั่วแล้วก็กินมะกอกน้ำของแม่อีกหน่อยมันก็จะกินละมุดของแม่ กินละมุดของแม่แล้วก็ อีกหน่อยมี ส้มเขียวหวาน มีฝรั่งมีน้อยหน่าสุกคาต้นมันก็จะกินของแม่หมด มันจะแย่งกินหมดเลย มันกินทุกอย่างมันกินทุกอย่างไม่เลือกแล้วแป้งร่ำเวลามันกินอะ เด้งเด้งเด้งอะเด้งเด้งเด้งอะเด้งเด้งเด้ง เด้งเด้งเด้ง มันหวดของแม่ไม่เหลือเลยอะ ตึงตึงตึงอะตึงตึงตึงอะตึงตึงตึง ต้องหลอกมันออกมากินหญ้า ไปกินคนเดียวแล้วไปแม่จะกลับบ้านแล้ว ถั่วของน้ำมนต์ที่อยู่ข้างครัวนะมันกินเกลี้ยงไม่เหลือเลยใบก็ไม่เหลือ ฝักถั่วก็ไม่เหลือ ไปเลยแม่ร้อนแดดแม่ไม่ไปแล้วนะ อย่าไปกินข้าวเขานะกินข้าวเขาแม่ไม่มีตังค์จ่ายนะ กินแต่หญ้าก็พอนะ ห้ามไปกินข้าวเขา กินข้าวเขาหมดทุ่งเนี่ยแล้ว พ่อมึงจนตายแน่ เฮ้ยไม่เอา กลับหรอกไม่พามันไปหรอกทางทุ่งมันเดินกินข้าวเขา ไปไปไปกินตังไทยไปเร็ว มา ไปไหนก็ไม่ปลอดภัยไปไหนก็อันตรายสำหรับแป้งร่ำเนี่ย มันกินไม่เลือก อยู่ในสวนก็กินของแม่หมดไม่เลือก อยู่นอกสวนก็กลัวจะลงไปกินข้าวเขา เดินตามมาแล้วพอแม่ไม่ไปด้วย เดินตามมาอะ ล่อนหนีไปทางอื่นก่อน ล่อนหนีไปทางหน้าบ้านนู้นนะคะ ทางหน้าบ้านนู้นปลอดภัยไม่มีอะไร ไม่มีข้าวชาวบ้าน แล้วก็ไม่มีผลไม้ของแม่ที่ต้องห่วงด้วยหน้าบ้านนะมีแต่หญ้า หลอกไปกินหน้าบ้านนู้น โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยกับแมวเหนื่อยกับหมาเหนื่อยกับแป้งร่ำ เหนื่อยเหลือเกิน <laughs> ทำไมไม่กินหญ้าเดินตามแม่ทำไมทำไมไม่กินหญ้าฮะ โอ้ยเนาะ ก็กินหญ้าไปสิจะเดินตามแม่ทำไมนะ ฮะ มา มานี่ ลอดมาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ โอ้ยเหนื่อย แดดก็ร้อนด้วย ให้แม่เข้าร่มก่อนแม่เป็นลม ด้วยด้วยด้วยนั่นนั่นมันจะเอาหัวมามุดให้แม่พามันไป ก็ไปคนเดียวสิ อุ้ย นั่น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 มันจะเอาหัวมามุดให้แม่พามันไป ไปคนเดียวเลย โอ้ย โอ้ยจะเป็นลมกับแป้งร่ำ แดดก็ร้อนโอ้มีเห็ดด้วยเห็ดอะไรนะกินได้ไหมนะเห็ดน่ะ แดดก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย จะเป็นลมกับแป้งร่ำโอ้ย มันไม่ยอมเดินกินหญ้าคนเดียวมันจะให้เราเดินตามตูดมันต้อยต้อยต้อยทุกฝีก้าวใครไปเดินไหวมันเหนื่อยนะมันแดดมันร้อนด้วย ยังจ้าแม่ โอ้ โอ้ อ๋อรถมันเกี่ยวรถเขาเนาะ หนูก็อยากตัดให้ได้ล่ะหนูบ่กล้าตัด
จะได้
จ้า มันได้ แม่นยามขับรถไปมาเนาะ มันก็ปัดกระจกหน้ารถนั่นไหม มันหลีกกันบ่ได้พร้อม อัน
เพิ่นบ่ว่าดอก
จ้า มันยื่นออกมารถมันหลีกกันลำบาก จ้า
ขับรถกระบะมาคือกัน
จ้า หน้าฝนนี่มันงามเนาะ
มือก็ได้เอามีดมานำก็ได้ตัด
จ้า
มือก็บ่ได้
มันบ่มีหน่อไม้เด้นี่ โอ้ แปลกเนาะ มันอยู่ใกล้น้ำแทนที่มันสิออกเนาะ ติ อันนี้ไม้หยังไง โอ้ หน่อไม้ไร่ โอ้ จ้า จ้า มันเห็ดปวกบ่น เห็ดปวกคือเห็ดหยัง มันเห็ดปวกบ่คือเห็ดตายเบื่อ นั่นนะ
เห็ดปวกกำพร้า
โอ้ เขาเอิ้นปวกกำพร้า
มันดอกเดียว
<laughs> บ่มีหมู่ติ อ๋อ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีหมู่ล่ะ ปล่อยให้เป็นเชื้ออยู่นี่บ่
มันบ่ออกเด้
ติ
ผู้เดียวมัน
โอ้ เห็ดปวกกำพร้ามานะ โอ้ยเนาะ
ออกเทื่อละดอกเดียว
จ้า บ่พอสิได้ป่นเลย พอสิได้ป่นได้แจ่วเลย ฮะ ให้เข้าไปกินหญ้าหวาน ให้เข้าไปกินหญ้าหวานในสวนของตัวเอง ไอ้ต้นใหญ่ๆ งามๆ สวยๆ ไม่กินนะ เขาจะกินแต่ต้นที่มันใบเล็กๆ เหี้ยนๆ เออ ใบแก่ๆ ยอดใหญ่ๆ ไม่กิน จะกินแต่ยอดอ่อนๆ ที่มันขึ้นใหม่ๆ เกิดใหม่ๆ อย่างนั้นน่ะ เลือกกิน เลือกกิน กินแต่ตอเหี้ยนๆ น่ะ ไอ้ตอใบยาวๆ ไม่ยอมกินนั่นน่ะ พอจะได้อิ่มท้องหน่อยก็ไม่กินนั่นน่ะ ถ้าแม่หายเนี่ยมันก็จะเดินตามอีกนะ เดินเข้าครัวอีกนะ ถ้าแม่กลับเข้าบ้านเนี่ย จะให้เราอยู่กับมันทั้งวันตลอดทั้งวันน่ะ จะอยู่ไหวเหรอ แดดก็ร้อน แม่ก็เหนื่อย ลองดูสิเนี่ย น้องมนต์เดินเข้าบ้านเข้าครัวปั๊บเนี่ยมันเดินตามตูดเลยเนี่ย ไปนั่งกินข้าวในครัวด้วยกันได้มันคงไปนั่งแล้วเนี่ย ดอกไม้กำลังงามนะคะริมรั้ว ตอนนี้ดอกบานชื่นก็ออกก่อน ดาวกระจายยังไม่ออก นี่ขนาดปลูกดอกไม้แซมไว้ตั้งเยอะแยะนะหญ้ามันยังขึ้นเลยอะ และที่สำคัญหญ้าแบบนี้แป้งร่ำมันไม่กินด้วยเนี่ย หญ้าใบงามงามมันคล้ายๆคล้ายๆหญ้าแพรกอะแต่ทำไมแป้งร่ำมันไม่กิน ใบก็งาม แต่ไม่กิน บานชื่นกำลังสวยอีกหน่อยดาวกระจายออกเหลืองอลามเต็มรั้วนี่ก็สวยพอดี ก็จะเพาะเมล็ดพันธุ์ทานตะวันไว้นะคะเอามาปลูก ริมรั้วนี่แหละทานตะวันของแป้งร่ำเอ้ยของพี่โปโป้ เดี๋ยวไปถ่าย ดอกกล้วยไม้พี่โปโป้ให้พี่โปโป้ดูก่อนนะคะ ดอกกล้วยไม้งามๆ โอ้ตะไคร้ของพี่ชาตรีกำลังงามเลยเนี่ยพี่ชาตรีปลูกไว้เนี่ย แม่ยังไม่ได้ไปไหนเนี่ยเห็นไหมพอแม่ขยับขาปั๊บมันเดินออกมาลัดหน้าลัดทางเลยเนี่ย มันจะไม่ยอมให้แม่ไปไหนเลยเนี่ย <laughs> แม่ยังไม่ได้ไปไหนเอากินต้นจานพ่อมึงละ เอา ต้นจานเหลืองพองมดดับแมวดับติง นี่นะคะ มาดูกล้วยไม้พี่โปโป้ สวยสวยสวยงามมากเลย ดอกกล้วยไม้พี่โปโป้ออกสองช่อนะ อันนี้ก็ช่อหนึ่งนะคะ สีสวยมากเลยอ่ะ สีสวยมาก ไปแล้วกินอยู่โน่นนะไม่ต้องมานะ โอ้ย FC นมมุนร้อนมากเลยตากแดด อันนี้ก็ มาลัยทองกำลังเลื้อย ขึ้นซุ้มนี้นะคะกำลังสวยงาม เดี๋ยวจะเอาพวงประดิษฐ์มาปลูกตรงนี้นะคะต้นหนึ่งนะคะพวงประดิษฐ์นี่ก็เป็นไม้เลื้อยไม้ซุ้มเหมือนกัน ก็จะปลูกไว้ตรงนี้นะคะพวงประดิษฐ์จะเป็นช่อสีชมพูสวยมากเลยจะให้เขาเลื้อยขึ้นซุ้มนี้ เขาก็จะได้แตก พุ่มสวยๆดอกสวยๆนะคะช่อสวยๆก็ปล่อยให้แป้งร่ำอยู่โน่นก่อนแล้วน้ำมนต์แอบเข้าบ้านก่อนนะคะร้อนไม่ไหวนะคะหิวน้ำด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะช่องแป้งร่ำเจาะกระแสข่าวดังค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปเป็นจบคลิปนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะ กราบสวัสดีค่ะ